นั่งตรงๆเป็นสุภาพบุรุษเป็นทหารยืนตรงยืนเป็นเหมือนทหารมีปัญหาทุกราย นะครับนั่งทำงานเหมือนเด็กนักเรียนได้ไหมครับ50 นาทีลุกเปลี่ยนอิริยาบถกันทีนึงมีการเคลื่อนไหวบ้างนั่งรถก็ต้องขยับเขยื้อนเปิดเพลงเต้นนิดหน่อย แต่จะไม่บิดรุนแรงนะครับเพราะว่า กระดูกทรวงอก มีหน้าที่ในการบิดเพราะฉะนั้นเวลาตีกอล์ฟเขาถึงบอกให้หมุนสะโพกไปด้วยเพราะว่าทรวงอกมีหน้าที่บิด บิดซ้ายบิดขวาอยู่ที่กระดูกทรวงอกนะครับกระดูกสะเอวมีหน้าที่ก้มเงย แต่ถ้าท่านไปบิดที่สะเอวคือบิดแล้วจนสะดือหมุนแต่ไปบิดกระดูกที่สะเอวมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นที่พูดเนี่ยคือจะได้บริหารได้ถูกว่าคือข้อไหนข้อทรวงอกก้มเงยได้นะครับแต่บิด ไอ้ทรวงอกก้มเงยมันจะอยู่ที่มันมีการบิด นะครับบิดสะเอวก้มเงยนะครับเวลาก้มเงยนี่มันอยู่ที่สะเอวนะครับไม่อยู่ที่ทรวงอกเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครไปตีกอล์ฟแล้วก็พยายามต้องบิดสะโพกให้ไปไม่ถ้าไปฝืน เดี๋ยวปวดหลังนะครับ เพราะหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยไม่ทนต่อแรงกดและแรงบิด กดเฉยๆไม่เป็นไรแต่ถ้ากดแล้วก็บิดด้วยเพราะนั้น นั่งขับรถเอี้ยวไปหยิบของเบาะหลังเจ๊งทุกราย นะครับนั่งทำงานอยู่ของหล่นกระดาษรีวิวเอี้ยว ก็ไม่เก็บงี้เดี๋ยวก็เจ๊งอีกเหมือนกันก็หมุนตัวให้ไปถ้าแล้วก็ก้มอย่างนี้นะมันก็ไม่มีอะไรนะครับอยู่บ้านทำงาน ยกของเอาเก้าอี้สักอันนั่งไปจากพื้นยกมาวางที่เก้าอี้แล้วยืนตรงแล้วยกจากเก้าอี้มาที ดีกว่าที่ท่านไปยกจากเก้าอี้ทีเดียวจะได้ไม่เป็นโรคปวดหลังนะครับ ต่อไปเลยจ้ะ นะครับอันนี้ นะครับเวลาส่วนวัยพวกเราเนี่ยวัยขนาดที่เรามาฟังมักจะระดับนี้ละอย่างน้อยเกรด3นี่แหละ และ MRI มาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเห็นตรงนี้แหละแล้วถ้าเป็นอย่างนี้มักจะโดนผ่าตัดเลยอันนี้มักจะมีกระดูกหลังเคลื่อนแล้วนะครับมันเสื่อมไปแล้ว นะครับ อันนี้เนี่ยมันพูดถึงเมื่อกี่ปีนี้ปี 2009 9 ปีนั่นเองที่พูดถึงเรื่องหมอนรองกระดูกหลังเสื่อมโรคเป็นโรคที่เกิดใหม่นะครับเป็นโรคที่หมอให้การวินิจฉัยที่ 3D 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 Degenerative Disease คือโรคหมอนรองกระดูกหลังเสื่อมเริ่มพูดกันมาระยะนี้ มันทำให้เราปวดหลังโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ หมอรุ่นเก่าๆยังว่าเมื่อเอาคุณไปฉีดยาชาอะไรต่างๆเขายังคิดว่าคุณเป็นปวดเพราะว่าไอ้เรื่องเพียบ myofascial อะไรสารพัดแต่ในปัจจุบันนี้พูดมาเยอะนะครับในญี่ปุ่นนั้นเขาสามารถทำตรวจแม้กระทั่ง ตรวจ MRI เนี่ยก็ออกมา analyze มาว่าคุณมีกรดแลคติกเท่าไรกรดนั้นเท่าไรอะไรออกมาในหมอนรองกระดูกสันหลังได้เขาไปละเอียดถึงขนาดนี้แล้วครับตอนนี้ไปไกลเยอะแล้วครับ